สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามากินปลาเผาเนาะ แล้วก็นี่ไง ผักของเรา ผักจากเอ่อต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะครับ ต้องขอขอบคุณ โตโตโร่ฟาร์มด้วยนะครับที่ นี่เลยผักออร์แกนิกของเราสดมากๆ สดใหม่เลย เพิ่งไป รับมาเมื่อกี้นะครับ วันนี้เคนจะมากินปลาเผานะครับทุกคน เดี๋ยวลองดูนะครับ
Clap. Yo.
ไอ้วุฒิเงียบๆนี่เลยนะ คืออากาศร้อนมากนะช่วงนี้นะทุกคนนะ นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่ตำเองนะครับ ตำเองเมื่อกี้เลย แล้วก็ มีทีมงานช่วยทีมงานของเราคือเด็กๆนั่นเอง อืม ขนมจีนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Green Oat และอันนี้จะเป็น Red Oak นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อืม ทุกคน กะเพราตัวใหญ่มาก คำโตๆเลยนะ ผักกรอบจริงๆ สด กรอบอร่อย หืม ขออนุญาตดื่มน้ำ อืม อืม จังโห กรอบ อืม ของนี้นะกินคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวจะเชิญทีมงานมากินด้วยดีกว่า ทุกคน มากินเป็นเพื่อนหน่อยเร็ว เชิญทุกคนมากินเป็นเพื่อนดีกว่า ทุกคนมาแล้วเด็กๆมาแล้ว มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย อืม มา เอาอ้อมมา มามา มา เอามาดิเอามาเอามาวางให้หมด อืม โอเค
ดูไม่ได้
คนเยอะไม่พอนั่งเดี๋ยว นั่งข้างล่างโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกันย้ายโต๊ะ
Clap. Yo. Clap. Yo.
ช่วงท้องนี่อร่อยมากเลย
อืม ด้วยอันนั้น
นี่นะครับ มาเด้อพี่น้อง กรอบจริงครับกรอบมาก โอ้โหฟังเสียงผักอีกท่านผู้ชม แสบแก้วหูอะครับ น้ำจิ้มท่วม อืม อืมเปล่า จัดเลย นี่คำโตๆ อืม
โอเคนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะติดต่อผักนะครับผัก เอ่อของโตโตโร่ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวติดต่อมาได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมคืออร่อยมาก ผักเขานี่สดจริงๆนะครับส่งออกหลายที่เลยในจังหวัดศรีสะเกษนะครับในอำเภอต่างๆนะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย คือแทบจะส่งไม่ทันเลยนะครับจะบอกให้ ยอดจริงๆ โอเคครับบ๊ายบาย